ไฮเยอสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว AIS eSports ทุกท่าน เดือนนี้นะคะก็เข้าสู่เดือนเมษาแล้วเนาะ แถมบรรยากาศนอกบ้านของเราตอนนี้เนี่ยก็ร้อนชนิดที่แบบว่าไม่อยากจะออกจากบ้านเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็เลยจะมา ไม่ได้มาคลายร้อนแต่อย่างใดค่ะ มาเพิ่มความเดือดของบรรยากาศเข้าไปอีกค่ะ โดยการแนะนำ 5 เกมหัวร้อนที่รับรองความเดือดโดยพวกเราเอง จะมีเกมไหนบ้าง และแต่ละเกมเนี่ยมันจะเดือดได้ขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ความเดือดระดับตำนานกันก่อนเลยนะคะสำหรับ Ghost and Goblin ตำนานเกมจากยุค 80 ถึง 90 ที่ยากอภิมหายากเลย อาจจะเป็นเพราะตัวเกมนะคะ ที่ตัวละครหลักเนี่ยตายได้อย่างง่ายดายและอุปสรรคในเกมนั้นก็มีเยอะ แล้วก็พร้อมที่จะทำให้เราตายได้ตลอดเวลา ด้วยความที่ตัวละครของเรานะคะ สามารถรับการโจมตีได้แค่ 2 ครั้งศัตรูในฉากนี้ก็มีเยอะมากแบบยังกะยกมาทั้งกองทัพปีศาจทำให้เรานะคะต้องใช้ความสามารถค่อนข้างสูงมากๆเลยล่ะค่ะในการเล่น ถ้าหากว่าพลาดตาย แต่ละรอบก็ต้องเริ่มใหม่ทำให้ใครหลาย ๆ คนที่เคยสัมผัสเนี่ยยกให้เป็นเกมที่โคตรจะยากเลยค่ะ แต่ว่าในเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ ทีมงานได้มีการปรับตัวเกมให้สามารถเลือกความยากในการเล่น และก็มีระบบ support ผู้เล่นเพิ่มเข้ามามากมายเลยทำให้ตัวเกมในภาค Resurrection เนี่ยเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากค่ะ แต่ก็นะคะคำว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเกมมันจะง่ายขึ้นเลย สุดยอดเกมหัวร้อนแห่งยุคที่นอกจากจะทำให้คุณหัวร้อนแล้วเนี่ย ยังทำให้คุณกล้ามขึ้นจากการควงเมาส์อีกด้วยค่ะ Getting Over It นะคะ เป็นเกมที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจนเลยคือการปีนขึ้นไปเรื่อยๆ ปีนขึ้นไปจนกว่าจะถึงจุดสูงสุดเลยค่ะ ซึ่งตัวด่านนะคะก็จะเต็มไปด้วยความกวน ปั่นประสาทและก็พร้อมที่จะทำให้เราเนี่ยร่วงลงไปชั้นล่างสุดแบบง่าย ๆ เลยล่ะค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่ามันทำให้หลายคนเนี่ยถึงกับปาเมาส์พังมาเยอะแล้ว เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่อยากจะร้อนรุ่มเหงื่อออกมือในช่วงนี้ นอกจากตัวเกมจะยากแบบสุดๆแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเล่นแบบเราหัวร้อนสุดๆ ก็คือเสียงพากย์ของตัวละครที่พูดแบบไม่มีหยุดเลยล่ะค่ะ พูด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 อยู่นั่นแหละ เพิ่มความน่ารำคาญให้คนเล่นไปอีก 300% ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับ MarioNeko เกมในตำนานที่ทำออกมาล้อเลียนเกมสุดโด่งดังอย่าง Super Mario Bros. ซึ่งเรานะคะจะได้เล่นเป็นแมวหน้าตากวนประสาทที่ต้องฝ่าฟันด่านสุดเกรียนที่ทำขึ้นมาให้เราหัวร้อนแบบสุดๆค่ะ เพราะว่าอุปสรรคน่ะเกิดกับเราได้ทุกเมื่อ เรียกง่ายๆเลยนะคะว่าเราเนี่ยสามารถตายได้แทบจะทุกสถานการณ์เลยค่ะ เดินเฉยๆก็สามารถตายได้ แค่ด่านแรกนะคะ ก็ทำเอาผู้เล่นเนี่ยหัวร้อนแทบจะปามือถือทิ้งเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dark Souls Bloodborne Sekiro และก็เกมอื่นๆที่มี gameplay คล้ายๆกันนะคะ ก็เป็นเกมอีกหนึ่งประเภทเลยที่มอบความหัวร้อนให้เราอย่างที่สุด ถ้าเราไม่ได้เปิดไกด์หรือว่าไปดู spoil การตายทุกครั้งเนี่ยก็จะเป็นวิธีการสอนสิ่งต่างๆ ให้กับเราได้ดีที่สุด ถึงแม้จะต้องไปตบบอสตัวเดิมซ้ำๆกว่า 8 ชั่วโมงก็ตามทีค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะหัวร้อนแล้วก็ชอบความท้าทายนะคะ เกมเหล่านี้เนี่ยควรหยิบมาเล่นมากๆเลยค่ะ มาปิดท้ายกันที่เกมที่ทำเอาแฟนเกมทั่วโลกเนี่ยหัวร้อนกันเป็นแถบๆเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวเกมและก็ gameplay เนี่ยมันไม่ได้ยากแต่อย่างใดหรอกค่ะ แต่เป็นบั๊กในเกมต่างหากที่ทำเอาผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยหัวร้อนกันเป็นแถวเลย แถมยังมีโปรโมชั่นลดราคาออกมาทั้งๆที่ตัวเกมเนี่ยยังไม่แก้เลยอีกด้วยนะคะ พวก patch แก้บั๊กที่ออกมาเนี่ยก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ไม่หมดเลยค่ะ เล่นเอาพวกเราเอ้ยแฟนเกมนะคะ หัวร้อนหัวเสียไปตามๆกันเลย <laughs> ขอโทษค่ะ อินไปนิดนึง การันตีเลยนะคะว่าถ้าหากมีใครอยู่ดีไม่ว่าดี อยากจะทดสอบความอดทนตัวเองเล่นๆ แล้วไปหาเกมเหล่านี้ที่เรานำมาฝากไปเล่นดูเนี่ย ก็ต้องมีกำหมัดอยากจะซัดหน้าจอกันบ้างแหละ ใครเคยโดนเกมไหนจัดหนักมาแล้วบ้าง จะเป็นเกมที่อยู่ใน list วันนี้หรือว่าไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อาการมันเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ และถ้าเพื่อนๆชอบความเดือดของเราหมายถึงเกมที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันต่อไปหน่อยนะ รวมถึงเรียกเพื่อนเรียกฝูงเนี่ยมาติดตามช่อง AIS กันเอาไว้ด้วย จะได้ไม่มีใครตกรถพลาดข่าวสารในวงการเกมต่างๆใดๆไปเนอะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะไฮเยอ